พี่ป๋าวันนี้พาชมพับช็อกโกแลตหน่อยสิพี่ๆอยากเห็นไป
ได้สิ อ๋อว่าพับช็อกโกแลต
เป็นไงบ้าง
พันจัมโบ้ของสวนเกษตรเสริมทรัพย์เป็ดมาดูมาดูนี่ใกล้ๆเลยนี่เลย
อ่ะ ไหนพี่ป๋า โอ้โห
อ่านี่แท้ๆเลย
ได้แล้ว
ต้นไม่ต้องใหญ่
โอ้โห
นี่นี่
ไหน
เออมาดูที่ว่าทีเด็ด
ไหนตรงไหนที่ว่าทีเด็ด
ว่าทั้งดกทั้งใหญ่เป็นยังไงนี่เลยโอ้โหไม่ได้ดูมันหลายวัน
อย่า อย่าบอกนะ
หลายยาเลยนี่นี่
โอ้
เดี๋ยวโอ้
โหเป็นก้อนเลย
เดี๋ยวค่อยๆ
เดี๋ยวต้องแบ่งมั้งนะ
อ่านี่นี่นี่แต่ละพัวนี่
อื
นี่
อ
นี่เห็นไหมนี่
นี่ลูกทั้งนั้น
นี่ลูกนี่นี่
โอ้โหตัวนี้เป็นร้อยแล้วนี่อ่ะ
นี่นี่ก็ลูกนี่
โอ้โห
นี่นี่มันนี่นี่ลองอ่าถ้าย้อนมาหน่อยตากล้อง
โอ้โหนี่หนึ่งขั้วสองขั้ว
นี่ตากล้องโอ้เป็นไง กระทานเลยไหม
เยอะแยะมากมายไปหมด
อ่าแต่ถ้าดกขนาดนี้ก็จะย่อมลงมานิดหนึ่งลูก
ก็ลูกเล็กลงหน่อย
อ่าลูกเล็กลงหน่อย
นะใครอยากให้ใหญ่ๆก็เบาๆหน่อย
อ่าตัดแต่งให้เป็นลูกเดียวๆอย่างนี้ก็นี่จะใหญ่
อาจจะเริ่มใหญ่ขึ้น
อ่าเริ่มใหญ่ขนาดเริ่มใหญ่ขึ้น
พันนี้นี่เขาว่าใหญ่ทั่วมือเลยนะ
ขนาดนี้อย่างนี้เลย สายพันธุ์จัมโบ้
นี่ขนาดดกๆเลยนะ
ใช่ถือว่าอร่อย
อ่าหวานมัน
หวานมันที่สุดแล้ว
ที่ส่วนเราเป็นไงนะพี่เปา
เป็นไม้ทาบกิ่งครับ
มาครับกินกับเจ้าตีผลไว
ตรงตามสายพันธุ์ไม้ทาบกิ่งคือแบบนี้เลยพี่ปลูกปีนี้นี่ปลูกโชว์ปีนี้ปีหน้าอะไรเงี้ยสองปีปีก็กว่านิดนิด
ได้เลย
ได้ทานดกๆอย่างนี้กันเลย
อันนี้เรา ไว้ในวงซีเมนต์
วงซีเมนต์
ก็ติดลูก
ด้วยความไม่ตั้งใจเอามาวางไว้ดันเป็น
อือตายเลยอย่างนี้
เป็นเลย
ก็ปลูกไม่ยาก
ปลูกไม่ยาก
อ่าสำหรับใครที่กลัวว่าอากาศร้อนอากาศหนาวปลูกได้ไหมเมืองไทย
อันนี้ปลูกได้เลยครับเพราะเป็นไม้มาจากประเทศเม็กซิโก
อ่า
อากาศร้อนอยู่แล้วประเทศไทยเป็นฤดู
ทำร่มดีด้วย
ทำร่มดีแล้วก็อยู่ใต้ร่มต้นไม้นี่ก็จะนี่เลยนี่เป็นขนาดใหญ่ที่เราว่า
นี่ อ่าทำร่มดี
อ่าทำร่มดีใต้ร่มนี่จะเย็นเลย
ใบสีดำสวย
ใช่
เป็นไม้พุ่มได้ด้วย
ไม้พุ่มเป็นไม้ทำร่มได้ไม้ทานลูกได้
อ่า
ไม้ประดับได้ครับ
พี่ที่เป็นเบาหวานกินได้ไหมพี่ปะ
ทานได้เลยครับเพราะว่าไม่เป็น
คือมันไม่ได้หวานมาก
ไม่ได้หวานมากมันจะนิดๆหวานมันฮะ
อ่าแบบออกหวานหวานมัน อืม
ทานแล้วละลายในปากไม่มีเยื่อมีใย
โอ้โหดกจริงๆนะ
เดี๋ยวต้องมาช่วยกันตอกหลักหน่อยนะ
เดี๋ยว
เพราะว่าหนักยกไม่ไหวต้องตอกหลัก
เดี๋ยววันเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพามาชิมกันบ้าง
อ่าเดี๋ยวพามาชิมกันบ้างใต้ต้น
วันนี้ พอตอนนี้มันกำลังดิบๆอ่ะ
หยิบหยิบเดี๋ยวพอแก้แล้วเดี๋ยวไปบ่มสุกเดี๋ยวจะมาทานให้ดูใต้ต้นกันเลย
มันยังใช้ไม่ได้ ว่าหวานยังไงมันยังไงนะ
ครับ
ตัวพับช็อกโกแลตที่พี่ๆเรียกร้องกันเข้ามา
ใช่
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปกัน
ใช่เพราะว่าโมหอต้นไม้ด้วยด้วยฮะ
อ่าใครที่กำลังสนใจต้นไม้ก็สามารถสอบถามพวกเราได้
ได้ครับหรือว่าทักมาที่เพจของเราได้ครับสวนเกษตรเสริมทรัพย์ครับ
อ่า อ่าได้เลยครับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมเดี๋ยววันหน้าพามาดูผลไม้ใหม่
ครับ ครับผมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ